สวัสดีครับ พบกับผมปีชายเช่นเคยครับ ในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinwinPool ครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาพบกับชุด กรองถังกรองครับเป็น laswim ครับ High Speed Cartridge Filter เป็น Cartridge Filter หรือกรองกระดาษหรือกรองเส้นใยสังเคราะห์ที่กรองข้างในครับแบบนี้ครับ มีความ พิเศษมีความน่าใช้ยังไง วันนี้ นะครับ อยากให้ทุกท่าน หันมาใช้ กรอง Cartridge Filter ครับ ซึ่งเมื่อก่อนมันราคาแพง ทุกวันนี้ราคาถูกลงมามาก ใช้งานง่ายมันไม่ต้องมี multi-port valve สลับซับซ้อน เวลาที่เราจะล้าง ก็ คลายนะครับ ตัวหัวถังแบบนี้นะครับ แล้วก็ถอดฟิลเตอร์แบบนี้ออกมานะครับ วันนี้เป็น laswim ครับ ยี่ห้อ laswim แบรนด์ใหม่ล่าสุดที่น่าใช้มาก ถังกรองตัวนี้จะเป็นถังกรอง cartridge ที่น่าใช้ที่สุดในปี 2564 จากนี้เป็นต้นไปครับ WinwinPool เราเป็นตัวแทนจำหน่าย laswim ครับ สินค้า laswim ทุกประเภท นะฮะ Cartridge Filter High Speed ตัวนี้ทำไมใช้ชื่อว่า High Speed นะครับ ถังเล็กๆ แบบอย่างนี้ flow rate สูงมากครับ ประหยัดพื้นที่ข้อดีของ Cartridge Filter นะครับ ประหยัดพื้นที่ ตัวนี้เป็นรุ่น 50 นะครับ ZXG 50 นะครับ flow rate ประมาณ 11.4 คิวต่อชั่วโมง flow rate สูงครับ ถังเล็กๆ แบบนี้ ถ้าเป็นถังกรองทรายก็ต้อง ใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะ ก็ต้องมีขนาดประมาณสัก 20 21 นิ้ว 22 นิ้วประมาณนั้นถึงจะได้ flow rate นะครับ สูงขนาดนี้ รุ่น 50 ครับ รุ่นนี้ flow rate ประมาณ 11.4 คิวต่อชั่วโมง High Speed ครับ flow rate สูง นะครับ match กับปั๊มประมาณสัก 0.75 แรงม้าได้ครับ เรามาดูสเปคเพิ่มเติมนะครับ ถังตั้งแต่รุ่น 25 50 75 100 150 200 เนี่ย ตัว diameter ของถังเนี่ย ขนาดเท่ากันครับ 22 เซน นะครับ 22 เซนครับ ขนาดเท่ากันเลย แต่ความสูงจะมีความแตกต่างกันออกไป นะครับ ก็ มีสเปคต่างๆที่อยู่ข้างถังเลยนะครับทีนี้ดูสเปคต่างๆง่ายมาก ที่มีเขียนบอกก็จะบอกความสูงครับของแต่ละรุ่นที่แตกต่างกันออกไป อย่างรุ่นนี้รุ่น 50 ครับ ตัวนี้ความสูง 54 เซนครับ 54.8 เซนหรือ 548 มิลนั่นเองครับ รุ่นนี้ประมาณเป็นรุ่น 150 ครับ เรามาดูสเปค ที่ควรจะรู้ครับ ถังกรอง Cartridge Filter ที่เป็นของ laswim ทุกโมเดลครับ ความละเอียดการกรองมีความสำคัญนะครับ กรองทรายนั้นความละเอียดการกรองก็จะหยาบที่สุดนะครับที่เราใช้กันอยู่ แต่ถ้าเลือก media ดีๆ ก็น้ำก็ใสดีได้ครับ วันนี้ครับมีกรองที่ละเอียดกว่ากรองทรายก็คือ Cartridge Filter แบบอย่างนี้ครับ ในแบรนด์ LASWIM ความละเอียดการกรองมีเขียนบอกที่ข้างถังเลยนะครับน้อยกว่าหรือเท่ากับ20 ไมครอนครับ ก็ถือว่าละเอียดมากนะครับ ถังกรองที่ละเอียดมากกว่านี้ก็จะเป็น DE filter หรือกรองผ้า พวกนั้นก็จะราคาสูงมากๆนะครับเข้าถึงยากนิดหนึ่งการดูแลก็ยากกว่าอันนี้ดูแลง่ายครับ ไส้กรองมีราคาถูกครับ flow rate สูงครับ ราคา น่ารักน่ารักเลยครับปีนี้นะราคาถูกมากๆน่าใช้ ใครที่มีกรองทรายอยู่แล้วก็เอาตัว cartridge filter แบบนี้ไปดักเป็นตัวฟิลเตอร์ตัวสุดท้ายได้ครับเป็น double นะครับฟิลเตอร์อีกทีหนึ่ง หรือเราจะเรียกว่าเป็นไฮบริดก็แล้วแต่ คือเอากรองทรายกรองผ้ากรอง กระดาษกรอง cartridge มา mix ใส่รวมกันก็ได้ ทุกอย่างมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันออกไปนะครับตัวนี้ High Speed Cartridge Filter ตัวนี้ครับน่าใช้มากเพราะว่า flow rate ดี กรองก็ยังละเอียดด้วยนะครับประหยัดพื้นที่ ที่สำคัญครับมาในแบรนด์ของ LASWIM ราคาถูกพิเศษมากๆครับลองเข้าไปช้อปปิ้ง ในหน้าเว็บไซต์ได้เลยหรือนะครับ ฝากทีมงานทิ้งลิงก์ในการสั่งซื้อออนไลน์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เข้าไปช้อปปิ้งออนไลน์ได้เลยมีตั้งแต่รุ่น นะครับ25 50 75 100 150 และก็รุ่น 200 ครับ ตัวนี้มีความพิเศษกว่ายี่ห้ออื่นๆนะตัว ที่ให้มาเป็น connector เนี่ยเป็น ข้อต่อเนี่ย ที่ต่อกับท่อ PVC บ้านเราเนี่ยมี 2 นิ้วแล้วก็ 1.5 นิ้วมี reduce bushing มาให้ด้วยครับในตัวนะครับเป็น union ตัวเดียวแต่ว่าตัวนี้เป็น 2 นิ้วแล้วก็ใส่ reduce bushing เข้าไปถ้าเราจะต่อเป็นนิ้วครึ่งนะครับก็สะดวกสบาย มี input ทางเข้าครับให้เราเลือกใช้ได้ครับ สองด้านด้วยกัน input นะครับก็คือด้านน้ำเข้าที่มาจากปั๊มนั่นเองครับส่วนน้ำออกก็จะมีอยู่ด้านเดียวครับเราใส่ fitting ปิดไว้อยู่ตอนนี้นะครับ ด้านเข้าเราเขียนว่า input 2 ตัวนะครับด้านออกน้ำใสเขียนว่า outlet นะครับนะ inlet 2 outlet 1นะครับน้ำดีน้ำที่ใสสะอาดแล้วต่อทางด้านท่อ outlet ครับ ใช้งานง่ายๆแบบนี้นะครับถ้า pressure สูงครับก็ถอดออกมาล้างง่ายๆแล้วก็ฉีดล้างด้วยนะครับตัว high pressure ครับนี่คือความสุดยอดของตัว Cartridge Filter ครับ มาในแบรนด์ของ LASWIM High Speed Cartridge Filter พบกันที่ WinwinPool Shop ครับสำหรับใครที่สนใจก็ช้อปปิ้งออนไลน์ในใต้ลิงก์นี้ได้เลยครับหรือเข้าไปใน เว็บไซต์ครับ www.winwinpoolshop.com เข้าไปที่หมวดถังกรองครับคลิกไปที่ถังกรอง Cartridge Filter แล้วก็เข้าไปที่ LASWIM ก็จะเจอเซตถังกรองชุดนี้ทั้งหมดครับ สินค้าดีๆคุณภาพดีๆครับกรองใสสะอาดดีราคาพิเศษสุดคุ้มที่ WinWinPool Shop ครับ LASWIM High Speed Cartridge Filter ผมวิชาจากลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ